สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ พบกับทุกๆคนนะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดเดรสอินโดระบายนะคะ เป็นแบบชุดกางเกงนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ หน้าอกนะคะอยู่ที่ 44-46 นะคะ คอกลมนะคะมีซิปนะคะ คอกลมมีซิปนะคะ แขนยาวนะคะ แขนจ้ำนะคะ ลักษณะของเสื้อยาวนะคะ กางเกงเอวยางยืดได้ถึง 40 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 44-46 นะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ มีสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนี้นะคะ ลักษณะของเสื้อนะคะ มีโบผูกข้างหลังนะคะ เสื้อเป็นลักษณะต่อนะคะ ด้านล่างของเสื้อนะคะ มีระบายนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ ผ้าเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ 0826451301 นะคะ อันนี้เป็นสีนะคะ สีให้เลือกนะคะ มีสีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเขียวนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ